ค่ะตอนนี้ขนมเฮาก็สุกแล้วเลยจ้า ขนมเทียนงามๆเลยจ้ะ ค่ะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ละจ้า หอมน่ากินเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมเทียนไส้หวานค่ะ ส่วนผสมของเฮาก็มี น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า น้ำตาลทรายแดงค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัม สาคู สี่ร้อยกรัมค่ะ แล้วก็มะพร้าว ทึนทึกค่ะ มะพร้าวขูดประมาณหนึ่งลูกค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องล้างสาคูก่อนนะคะ ล้างสาคูให้สะอาดก่อนจ้า ล้างน้ำจ้ะ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนจ้า ทีนี้เราก็จะมาแช่น้ำจ้ะประมาณสักห้านาทีค่ะ แช่น้ำค่ะ แช่น้ำประมาณห้านาทีจ้ะ หลังจากทำความสะอาดแล้วก็ แช่น้ำประมาณห้านาทีจ้า ค่ะ หลังจากแช่สาคูไว้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป ผัดใส่จ้ะ ผัดใส่หวานค่ะ ค่ะ หลังจากเราดังไฟเสร็จแล้วเด้อจ้า ทีนี้ก็จะมา ตั้งกระทะเลยค่ะ เทน้ำเลยค่ะ ไม่ต้องใส่หลายจ้ะ เทน้ำตาลปี๊บลงเลยจ้ะ ค่ะ ตอนนี้กับน้ำตาลเราก็เริ่มละลายแล้วค่ะ น้ำตาลปี๊บเริ่มละลายแล้วจ้ะ เคี่ยวน้ำตาลใต้แดงจ้ะ นี่เขาก็เอาน้ำ มะพร้าวจ้ะ ทีนี้ก็เอามะพร้าวที่เขาขูดไว้จ้ะ เทลงเลยค่ะ มาผัดเลยจ้ะ ผัดให้หวานๆค่ะ ค่ะตอนนี้ก็น้ำเขาก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ใส่ขนมเขาก็เริ่มแห้งจ้ะ นี่ก็จะตักใส่ขนมเลยจ้ะ ค่ะสาคูที่แช่ไว้ประมาณห้านาทีจ้ะ ทีนี้ก็จะลาเทใส่ตะแกรงจ้ะ ให้สะเด็ดน้ำด้วยจ้ะ เพื่อตอนห่อมันจะไม่มีน้ำไหลเลยจ้ะ ตอนห่อมันจะห่อง่ายค่ะ กะว่าให้สะเด็ดน้ำกันด้วยจ้ะ จึงห่อง่ายค่ะ เทได้เลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปจะมาห่อขนมกันเด้อจ้ะ อันนี้ก็สาคูที่เขาเซน้ำหานาทีจ้ะ อันนี้ก็ ใส่มะพร้าวจ้ะที่พัดเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้ะ ค่ะใบตองที่เขาฉีกจ้ะ อันนี้ก็พับครึ่งค่ะ มันนี่ก็จะพาพี่น้องมาห่อค่ะ ค่ะเขาจะตัดมาประมาณอย่างที่จ้ะ วิธีตัดห่อกับตัดบ่ยากเลยจ้ะ ตัดเฉียงๆอย่างที่จ้ะ เปิดมาก็จะเป็นอย่างที่ด้วยจ้ะ ตองที่เราตัดเสร็จแล้วด้วยจ้ะ เอาช้อนจุ่มก็ได้หรือเอาหยังทาก็ได้นะคะสำลีก็ได้ด้วยจ้ะ บ่ต้องทาหลายจ้ะ เพื่อบ่ติดกับเพื่อมันจะบ่ติดใบตองจ้ะ เพื่อขนมจะบ่ติดตองค่ะ ดันขึ้นมาเลยจ้ะดันเข้าไปเลยจ้ะ ดันให้มันตรงแหลมๆจ้ะ ขนมเขาจะได้ จึงแหลมน่ากินจ้ะ ใส่บ่หลายปานไหนด้วยจ้ะเพราะว่า ใบตองสั่นจ้ะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ อันนี้ก็จะเอา ใส่ใส่อีกจ้ะ ข้างเทิงนี้ด้วยจ้ะ ค่ะจากใส่ ใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ กดลงไปเลยจ้ะ พับไปขวาเลยค่ะ อันนี้ก็จะพับไปซ้ายต่อเลยจ้ะ พับไปขวานะคะอันนี้ก็จะพับไปซ้ายจ้ะ วิธีห่อห่อกับบ่ยากเลยจ้ะ พับค่ะ เสียบลงเลยค่ะ ขนมห่อก็จะแหลมจ้ะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนค่ะสาคูใส่ประมาณครึ่งช้อนจ้ะ มะพร้าวก็ใส่ประมาณ ครึ่งช้อนก็พอจ้ะ นี่ก็ใส่กบข้างเทิงอีกจ้ะ ครึ่งช้อนค่ะ ค่ะทีนี้ครับกดลงเลยจ้ะ ค่ะพับไปซ้ายพับไปขวานะคะ นี่เราก็พับไปซ้ายจ้ะ ค่ะพับลงมาเลยค่ะ บ่ค่อยใหญ่ไปไหนเลยจ้ะ พับมาใส่ก็ได้จ้ะให้เป็นกล้วยอย่างนี้เลยจ้ะ ประมาณครึ่งช้อนก็พอค่ะเพราะว่าใบตองเขามันน้อยจ้ะ ใบตองจะตันแน่จ้ะ กดเข้าไปได้ค่ะ ค่ะ กดแล้วก็พับซ้ายไปขวาเลยจ้ะ พับจากซ้ายไปขวาก็พับจากขวาไปซ้ายจ้ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็พับลงมาเลยค่ะ ค่ะหลังจากเฮาห่อไปแล้วสามอันเด้อจ้ะ ทีนี้ก็จะทายอีกเทื่อนึงตอนที่ ห่อขนมแล้วเด้อจ้ะ ค่ะขนมก็ห่อเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต่อไปก็จะไปนึ่งเลยค่ะ ค่ะหลังจากดังไฟแล้วเด้อจ้ะ ดังไฟเสร็จแล้วก็ ตั้งหม้อเลยค่ะ จะนึ่งประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีแล้วจ้ะ ค่ะตอนนี้ก็ขนมเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้าตอนนี้ ตอนนี้ขนมก็สุกแล้วจ้า ค่ะตอนนี้ขนมเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้า ขนมเทียนงามๆเลยจ้ะ ค่ะหน้าตาก็เป็นจังซี่ละจ้า หอมน่ากินเลยค่ะ ค่ะส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำด้วยค่ะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะส่วนคลิปนี้ก็ขอลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ